Coryphantha นะครับ มามา Coryphantha แล้วครับนะครับมาครับต้นขวัญใจกรรมการครับ ขวัญใจกรรมการ Coryphantha นี่เหมือนจะอยู่ครบเลยนะ
ค่ะ
แถวนี้นะ
อ่า
อ่าขวัญใจกรรมการต้นที่หนึ่งก็คือสองศูนย์หนึ่งเป็นช้างหนามสั้นนะครับสองศูนย์หนึ่งครับอยู่ไหม
สองศูนย์หนึ่งเจ้าของ
สองศูนย์หนึ่งอยู่ไหมครับ
อยู่ไหมจ้า
อยู่ไหมอยู่ไหม
น่าจะไม่อยู่โอเค
ไม่อยู่ สองศูนย์สามครับสองศูนย์สามเชิญครับเชิญครับ
อ่า ไร้หนามนะคะ
ไหลหนามครับ
ค่ะ
อ่า
เป็นสวนเอทีกตันครับ
ค่ะ เพชรบุรี อ่า ชื่อพี่พี่ชื่ออะไรคะ
กิตดานะครับ
อ่า
เก๋ครับอ้าวคุณครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
โอเค
ต้นที่
จริงๆค่ะ
รองชนะเลิศต้นที่สามไม่ใช่รอง
ยี่สิบ
the winner ต้นที่สาม
อ่ะ ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เป็นชนะเลิศในกลุ่มด่างนะฮะยี่สิบเจ็ดของคุณนะ
อ่า
ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดของใครฮะ
ยี่สิบเจ็ด สองเจ็ด สองเจ็ด อ่ามีไหม
เป็นชนะเลิศกลุ่มด่าง
ค่ะ อ่า เป็นของเรา
ไม่ไม่ใช่ชนะเลิศ เป็นเป็นขวัญใจกรรมการ
อ๋อ
โทษโทษโทษ เข้าใจผิด ขวัญใจกรรมการนะ
ค่ะ
ต้นที่สามร้อยสามร้อยสามร้อยสาม
หนึ่งร้อยสามเต้าใหญ่
เจ้าเดียวกันเหรอฮะ โอเค
อ๋อ โอเค
ต้นที่ห้าสิบแปดครับสิบแปดมาครับ
หนึ่งแปด อ่า
นี่ครับ
โอเค
อ่ารายงานตัวเลยครับ
อันนี้เขียว
รายงานว่าไงครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ชื่อบอยครับ
ค่ะที่อยู่
มาจากไหนครับ
สิงห์บุรีครับผม
ค่ะ ชื่อร้าน
อ่า Mr. and Mrs. คอรี่ครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะออกไม่ต้องไม่ต้อง อันนั้นลึกไป
เบอร์โทรศัพท์ได้ไหม
โอ้ย
เบอร์โทรศัพท์ด้วยอ่ายินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ค่ะนะคะ
อ่ะทีนี้มาแชมป์ของแต่ละกลุ่มนะ แชมป์แต่ละกลุ่ม แชมป์สำหรับกลุ่มไร้หนาม
ค่ะ
นะครับ ต้นที่ชื่อว่า 204
อ้าวของคุณพี่ด้านหน้า
อ่าครับ ปรีชาชัยนาทนะครับ อ่าชื่ออะไรครับปรีชานะนะครับ แล้วต้นนี้เป็นไม้อะไรไหมครับ
ค่ะนานยังคะปีนี้ เอ้ยอ่าต้นนี้สองปีอ๋อ
เป็นโคลน mini heart นะครับ mini heart
แบบนี้
mini heart
ไปทางแบลซะแล้ว
อ่าชนะเลิศกลุ่มหนามตัดนะรางวัล the winner
ค่ะ
ต้นสองศูนย์เจ็ดจำหน้าได้ฮะ
สองศูนย์เจ็ด
มา มาครับ อ่ามา
ครับ ชื่ออ๋อชื่อสวน Think of Me ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อผมอะชื่อหมีครับ
อ่า
อ่า แล้วอยู่ที่ไหนครับ
อยู่แถวสะพานสูงกรุงเทพนี่เองครับ
ค่ะ
อ่านะครับต้นนี้ชื่อไทยเกตจำได้บ้านใกล้กัน
อืม
รู้จักกันอย่างดีนะครับ
แฝดสี่หัว
เอาแฝด
คริสด้วย
โอ้
สี่หัวแล้วก็มีคริส
ถ้าถ้าถ้าขอซื้อคืนนี่จะได้ไหม
อืม
โหต้องสักสิบเท่าอ่ะพี่บ๊อบ
อุ๊ย ขายเลยขายเลย ซื้อเลยซื้อเลย โอ้น้ำตาไหลเลยนะพี่พี่บ๊อบนี่น้ำตาไหลเลยอะ
สักสิบเท่า
อ่ะ
ค่ะ
ต้นที่ ต้นที่สามที่เป็นต้น The Winner นะครับ
ด่าง
ของรายการด่างต้นที่ยี่สิบเอ็ดครับ
สองหนึ่งค่ะ
คนนี้นะเราสัมภาษณ์แล้ว
อ่า
โอเค อ่ายินดียินดี Mr.
ค่ะ
and Mrs. Holy
ค่ะ
Holy ก็คือ Coryphantha นั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ ต้นที่สี่ที่ชนะเลิศรางวัล The Winner ของ Coryphantha เขียว
อืม
คือต้นที่สิบหก
สิบหกหนึ่งหกอ้าว
โอ้โห
ของพี่เหรอ แสดงว่าที่บ้านพี่มีแต่อันนี้เลยใช่ไหมคอรี่เลยใช่ไหมอ่า ของพี่ด้วยหรือเปล่าต้นเนี้ย เฮ้ย
โอ้ย
จริงปะเนี่ย
เอาจริงอ่ะสามถ้วยเลยเหรอ
ส่งกี่ต้น พี่ส่งกี่ต้นอ่ะ
สองอะไรตัวนี้ตัวนี้อ่ะตัวนี้
อ๋อ ของพี่เขาแต่ว่าอาจจะมารอบสองรอบสามไงเออ
และต้นที่ได้รับรางวัล ชนะเลิศ
ค่ะ
Best of c o r i p e n a หมายความว่า ทั้งห้าต้นเนี่ย
ค่ะ
คัดมาที่หนึ่งของแต่ละรายการ
อือหือ
แล้วก็เอามาประชันกันว่าต้นไหนดีที่สุด
อืม
ปรากฏว่ากลุ่มช้างเต้าใหญ่ เกิน 6 เซนติเมตร
ค่ะ
กลายเป็น the best of c o r i p e n t a นะครับ
ค่ะ
Mr. and Mrs. c o r i นะครับ มาครับถ่ายรูปกันหน่อยครับ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปเพราะว่าเมื่อกี้สัมภาษณ์เฉยๆ อันนี้รางวัลถ้วยใหญ่ของเรานะคะ ถ่ายรูปกับถ้วยนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ไกลๆวาง วางเลย
อะไรนะคะ อ๋อ ได้ไหมคะได้ไหมได้ไหมระวัง
อ่าแล้วผมผม เออ
มือบังรางวัล
มือบัง มืออ่าโอเค
น่าจะเป็นพี่เขา
อ้าว
ตกลงอะ
ไม่ไม่พี่เขาถือดีละ
เอาอันนี้น้องถือ
ฮะ อ๋อเหรอ
น้องที่ถือเนี่ย
โอเค
เขาให้พี่เป็นตอไม้
อ๋อพี่เขาบอกพี่บ๊อบต้องออกไปด้วยเขาบอกเอ้ยพี่เหรอเนี่ย
ผมมีแล้วเนี่ย
บ้า
โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ไว้ก่อนนะคะ
ต่อไปราย การสุดท้าย